สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับ มา หลงไม้ใบคลิปนี้เราจะมา ทำการปลูกเจ้านะครับ Alocasia นะ อโลคาเซีย
ปุ๋ยใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยไอ้ขี้ขี้ข้างคาวไหม
มีกันนี้หน่อยสักหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าปุ๋ยหมักมันมีนี่แล้ว ตรงจุดนี้นะครับก็จะมีกล้วยแดงอินโดนะครับ แล้วก็กล้วยเสือพาน แล้วก็ Alocasia นะครับ บอนขาว นะฮะ กระดาษ กระดาษด่างนะตัวนี้เป็นบอนกระดาษด่าง ใบขาวๆนี่ ร่อยหลอไปหมดแล้ว ต้นนี้โดนเพี้ย แล้วก็ บอนกระดาษดำด่าง ด่างน้อยแต่ด่างนะ เอามาลงดินไว้ก่อน นะครับ นี่ แล้วก็วิธีปลูกของผมนะครับ ก็จะมีดินใบกัมปูที่ผมหมักเองนะ นี่ อันนี้คือดินใบกัมปูเนาะแล้วก็ จะมี มะพร้าวสับ นะครับ แล้วก็มีทราย ทรายนี้เอารองพื้นไว้สักหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาผสมตอนผสมกันด้วยนะครับ เราก็จะมีผสมปุ๋ยคอกสัก เอาปุ๋ยเคียงคาวสักนิดนึงไม่ต้องเยอะ พอแล้วแค่นั้น
จะมีดิบอะไรแล้ว ใส่ทรายด้วยไง
ใส่ทรายด้วยแม่ เกขาดตรงนั้นนะ ทรายก็คือทรายจะให้มันโฟแล้วก็โปร่งครับ แล้วก็ไม่ให้พวกวัสดุไปกดทับราก อัตราส่วนก็คือมะพร้าวสับหนึ่งส่วนนะครับดินหมักใบก้ามปูหนึ่งส่วน แล้วก็ เอานี้ไม่หมักเลยแม่จะเอาลงเลยเหรอ
อืมจะมันจะหมักไว้ไหมล่ะหมักแล้วอ่ะ
ฮะอ่ะอ่ะว่ากันไป ลงเลย
หมักเหรอหมักดินไว้แล้ว
ว่าจะชวนแม่รื้อไข่อยู่
ใช่ไหม
อ่ะเราดูซิว่ามันจะมีไข่หรือเปล่าก็ไม่รู้เทตรงนู้นเลยตรงนั้นมันไอ้นี่ผมดินพวกดินภูเขาไฟ ไหนดูรากเขาสิ จับไอ้นี่ขึ้นมาสิว่าเขามีไข่หรือเปล่า อันนี้ท่อนตา มีไข่มั้งไหม ไม่ได้ดูเลยอ่ะ
ไม่มีเหรอไม่ทำไม
อ่ะไม่เป็นไรละอ่ะ ปล่อยไว้ก่อนถ้ามีมันจะเป็นตุ่มๆที่รากมันใกล้มาเนี่ยใกล้มีแล้วใกล้หน่ออนุมีหน่อแล้ว เห็นมีสองสามอันแล้วปลายราก นั่นเป็นพวกหินภูเขาไฟกับเพอร์ไลท์ ตอนแรกว่าจะมา <laughs> ตอนแรกว่าจะมาไอ้นี่ก่อน สรุป สรุปปลูกเลยครับ คุณแม่ใจร้อน ผมกะว่าจะมาทำดินไว้สิบห้าวันค่อยเอาลง
เอ้ยไปลงเสียเวลามัน
เสียเวลาอีกแล้วนี่ครับ
มันจะได้โตไวๆ
วัยรุ่นใจร้อน แม่ปลูกเอียงไหมเนี่ย
อืม
มันก็ไม่เอียง
เยอะ ลากมันแคะแคะไม่ได้แคะง่ายๆ
อันนี้นะครับบอนมันก็จะชอบน้ำอยู่พอประมาณส่วนหนึ่ง
ที่นั่น กระดาน
อันนี้เขาไม่ลองก้นหลุมเหรอ
ลองไปแล้วจะไว้ข้างหน้ามัน
อ่ะ อันนี้โรยยานิดนึงครับเนื่องจากว่าเราไม่ได้กินผลอะไร เราก็ช่วงแรกรักษาต้นพันธุ์ให้มันได้ก่อน
ไม่อะไรหรอกด้วง
กันด้วงใช่ไหม
ด้วง
กันด้วง
ด้วงมดทั้งนั้นแหละ
ทั้งด้วงทั้งมด
เดี๋ยวรอบหลังเอายาเบิดปู
เราหาฟางหาอะไรมาปิดได้ไหม เพื่อคุมความชื้นหน้าดินอะ
ใบกล้วยจะไม่ดีกว่าเลย
พอเรากันอยู่แล้วใบกล้วยก็ได้ นี่ อันนี้ก็เป็นวิธีปลูกแบบบ้านสวน Wasanadee นะครับ ว่าแม่เอาทรายรองพื้นไปแล้วใช่ไหมเนี่ยหรือทรายมันมีอยู่แล้วอันเก่าเหรอ
ใบเก่า
ตอนแรกเราลองหลุมอยู่ต้องบอกว่าตอนแรกเราลองหลุมมันอย่างนี้แล้วก็เราขยับที่นิดนึง อ่ะ อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย
หมักตอนนี้ไง ตอนนี้ลงหมักไง
อันนี้เอาอะไรอันนี้เอากล้วยเหรอ่ะ
ให้หมักไว้เอาไว้ไว้ใส่กล้วยไม่ใช่หรือ
กล้วยนี่หมักไว้ก่อน เป็นส่วน แล้วก็มะพร้าวฉาบ ใช้แรงงานคนแก่อีกแล้วผมอะ ใส่ด้วยใส่ด้วย ใส่ด้วยใส่แต่ครึ่งถัง ใส่แต่ครึ่งถังน่ะ
หมดหรือเปล่า
หมดเลย เทหมดแล้วอะ
เอาไหมล่ะคืนไหมล่ะ
ไม่คืนไม่คืนไปเลยยิ่งดียิ่งเยอะยิ่งดีมันจะได้โปร่งๆ กล้วยเราจะหมักไว้ ครึ่งเดือน สิบห้าวันเนาะเราจะตั้งไว้ก่อน
เอ๊ะดีต้องเอาดินแม่สักลูกหนึ่ง
ดินไหน
ดินนี่ลูกแม่
เอามาผสมได้ ดินสูตรที่สูตรดินที่แม่หมักกันนะ
ตลาด หืม ดินที่ไปซื้อจากตลาดอะ ไม่เอาไง
เอามาใส่ก็ได้ ถ้าอยากจะใส่อะไม่ใช่ปัญหาหรอก
มันไม่มีเลยเนี่ย จะชอบอย่างนี้ไง
มันก็อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าให้รากอ่ะมันโปร่งคำว่าชื้นแต่ไม่แฉะหรือรากรากมันโปร่งๆฟูๆอ่ะ บางคนก็จะใช้วัสดุก็คือทรายกับแกลบสองอย่าง ผมมีบางคนก็ใช้ มะพร้าวสับอย่างเดียวเลย ก็หลายหลักสูตรหลายอะไรไปนะ เพื่อนๆคนไหนดูก็เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันเนาะว่าท่านไหนเป็นยังไง คืออย่างผมเนี่ยผมไปหาเก็บใบก้ามปูมาไง ผม ก็มาหมักทิ้งไว้ ตอนนี้หมักทิ้งไว้ประมาณสามเดือนแล้วล่ะใบก้ามปูอะ พอไหมน่าพอน่าจะใช้ดินดินดินหมักแม่ป่ะ
ไม่ได้ดินโปะหน้าดีกว่า ที่จะเอาคุก
คลุกดีกว่า
นะคุกมา
คลุกดีกว่าใช่
จะขุดเอาดินนู้นสักกระบุงก็ได้ พ่อไปตักเอาดิน
อันนี้ก็เป็นดินที่แม่เขาหมักไว้ครับ นี่ผมถ่ายให้ดูกองมันเลยเลยนี้จะสองสามตันได้ไหมเนี่ย ใหญ่มาก ดินแกบ
ทำอะไรกัน
นี่นะฮะ
อะไรไม่ถามทุกคนเลย
เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้ดูหน้าดิน ดินแล้วก็ผสมแกบ อันนี้หมักนานหรือยังเนี่ยแม่ โอ้ครึ่งปีแล้วครับ นี่ครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวจะมาตักแล้วก็เอาไปผสมดินผสมดินปลูกของเรา ก็มันมีอีกเทคนิคนึงนะครับ ก็คือเอาไว้กัดสีในบรรดาพวกไม้ด่างนะฮะ ให้สีมันสวยๆก็ จะใช้ใบมะขาม ของผมคือมันจะมีต้นมะขามอยู่หน้าบ้าน อันนี้ก็เป็นใบมะขามเก่าที่สะสมอยู่นะครับ มาใช้สักสองกำมือพอครับ ไม่ต้องเยอะต่อหลุมหนึ่ง ใส่เยอะก็ไม่ค่อยดี แต่ว่าเราจะใส่ให้เขาเป็นกรดเพราะว่าฤทธิ์ของใบมะขามก็คือมันจะเป็นกรด แล้วนี้ก็เป็นดิน แม่ผสมอะไรมั่งนะอันเนี้ย
ขี้หมู
ขี้หมู
ขี้ไก่
ขี้ไก่
ใบผักชีวา
ผักชีวา ผักตบชวานะ
เออผักตบชวา
ผักตบชวาสับใช่ไหม
เออแกบดำ
แกบดำ แล้วก็ แกบสดป่ะเห็นนี่
ลำแกบ
ลำ
แกบลำอะ
แกบลำ เหมือนว่าเรามีสีเล็กด้วยเราสีข้าวแล้วเราก็เก็บไว้ใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่าคือต้องบอกว่า
แกบก็สีเล็กแต่มันเป็นมันไม่ใช่แกบหยาบ
ไม่ใช่แกบหยาบ เอาเอาอันนี้ดีกว่าไหมพวก
อืม
อันนี้ดีกว่าเหรอ
อืม
นี่นะครับ ใบก้ามปูเยอะไปก็ไนโตรเจนเยอะก็ มันก็ดีอย่างหนึ่งแต่ข้อเสียเยอะไม้ด่างไนโตรเจนเยอะมันก็ไม่ดีมันจะเขียวแต่มันกระตุ้นในการโตเร็ว
พอแล้วบ้างเนาะ
ไหนเกียร์ เกียร์เสมอเสมอเลยเสมอไว้ก่อนอุ้ยด้วงด้วงเก็บออกมาเลย
เดี๋ยวนั่นใส่เดี๋ยวปุ๋ยภูระดานใส่
เออเดี๋ยว
ซื้อภูระดานมา น่าจะพอดี พอปลูกแล้วก็ต้องกบมันอีกรอบนึงใช่ไหมล่ะ
ไม่น่าจะพอดี ใช่ ก็น่าจะเผื่องั้นบอกให้เต็มให้เต็มหลุมไปเลย
เต็มเลยไงเอานี่มึงออก
เต็มเลยเอาทีเดียวเลย
นี่เลย
เอาทีเดียวเลยให้ล้นหลุมเลยเดี๋ยวมันก็ยุบ
มันไม่เยอะไปเลยใบมะขามมัน
ครึ่งเดือนน่ะ ฮะ
ไม่เยอะไปเลย
ถามเยอะมันก็สูตรตามสูตรเอานิ้วก็ได้นะดินแม่ก็ได้ หน่อยนึงพอ
น้ำมะขามพอแล้วใช่ไหม
พอแล้วใบมะขามพอแล้ว ไม่ต้องเยอะ นี่ก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย นะแล้วเราก็จะเอากล้วยแดงวางไว้บน ตรงนี้เพื่อให้เขาปรับสภาพว่าเขาจะต้องอยู่ตรงนี้ตรงนี้ของผมก็น่าจะ
อืม
โดนแดดครึ่งวันครับ อึ๊บ
ไหนมันกระดุกกระดุกอยู่โน่นข้างนอกโน่น
เอาโยนไปทำไมอ่ะ
อยู่ข้างนอกสิ แล้วไอ้
<laughs> ว่าจะไปให้ไก่ นี่ละ
เอาไอ้
แดงอินโด
เอาไอ้นั่นไว้ไหนวะ
นะครับ อะไร
ลายเสือมึงอะเสือพานมึง
นี่นี่ไงเสือพาน
แค่นั้นสิจะไว้ตรงไหนไว้นู่นไหม
วงไหน
หรือจะเอาวงนี้
วงนี้ก็ได้ก็ขยับมาเหมือนเมื่อกี้ อยู่หน้าใช่
นะ ขยับ มาตรงเนี้ยมันต้นใหญ่หรือ
ฮะ
ต้นใหญ่หรือ
ต้นไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ก็ไว้ตรงนี้แล้ว
ก็ไม่ใหญ่ก็ไว้ตรงนี้แหละ
เออมันไม่ใหญ่อ่ะ
โอเค นะก็เดี๋ยวทำการปลูกต่อไปก็ยังไงคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยกับเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องช่วยแม่แล้วล่ะ เพราะวิธีปลูกก็จะประมาณนี้ครับสำหรับก็คืออีกหนึ่งหลุมก็คือบอนดำก็คือเราปลูกไปเลยนะครับ แล้วก็ มันเอียงไหมหรือว่ามันยังไม่ มันยังไม่ตั้ง ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันก็ปรับ ปรับตัวมันเดี๋ยวมันเอียงไปหาแดดฝั่งนู้นนึงแหละ <laughs> อ่ะอันนี้คือปลูกเลยเนาะแล้วก็อันนี้เราจะเตรียมดินพักไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่อยากให้เขาช็อกปุ๋ยนะสำหรับเจ้ากล้วยแดงอินโดตัวนี้นะครับ แล้วก็
แล้วแล้วไอ้ต้นด่างเอาตรงนั้นไหมล่ะ
ต้นด่างไหน
ไม่โตไหมเนี่ย
ต้นนี้มันก็เหมือนบอนนะวันนี้ก็ได้ มันจะได้ไม่บัง
ฮะ
เดี๋ยวมันก็สูงชะลูดหรือไม่ก็ต้องมุมนี้
มุมนี้เอาไปกล้วยไง
มุมนี้แดดจัดเลยอะอ๋อมุมนี้ไว้กล้วยใช่ไหม
เอาไปกล้วยมึงต้นนั้นไง
อันไหนไว้ตรงนี้เหรอ
ตรงมึงยืนน่ะไม่งั้นก็ มุมโน้นน่ะ
ไว้ตรงนี้มันใกล้ไป มันใกล้กล้วยไป
มันแดดไป
อืม ต้นขาวด้วยแดดไป
หืม มันก็มีอยู่อย่างเดียวมุมนั้นเนี่ยไม่ไม่ไม่ไกลไม่ไกลหรอกเนี่ย มุมเนี้ย
อ่ะเอาตรงนี้ได้
เออ
โอเค นี่แหละตกลง <laughs> ตกลง เพราะอันนี้ก็ไม่อยากให้มันโดนแดดมาก เพราะสีขาวมันจะเยอะ
อืมก็มันอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืมโอเค โอเค อ่ะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆนะครับผม แล้วก็คลิปนี้นะครับ ไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
เอาไอ้นั่นมา
โอ้โห ยาวๆมากๆครับ นะ ไปละ ไปละแม่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อ่า <laughs> โอเค เถียงกันมั่ง ทำกันมั่ง เถียงกันมั่ง ดูยังไม่ลงตัว มันอยู่ที่การวางแผนนะครับ แต่ละอย่าง
เอาไอ้นี่ เอากากมะพร้าวมา